อะไรคือการกินบุฟเฟ่ต์เสร็จแล้วดูดวงต่อก่อน ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็เพิ่งเคยได้ทำคอนเทนต์นี้ค่ะ
อยู่ที่ตำหนักโทมิโกะนะคะ
คนคะคือขนลุกมาก เพราะว่าแค่ลงไปนั่งเนี่ยพี่เขาก็ทักเราจะไปกินปลาส้มกันค่ะ ที่ร้านโทมิโกะซูชิอุดมสุข 58 ค่ะ บรรยากาศร้านด้านนอกเขานะคะก็คือญี่ปุ่นสุดโคมแดงก็มาจ้ะจะมาโดนอาหารญี่ปุ่นปิดท้ายด้วยการดูดวงแบบเก๋ๆแล้วก็ได้คอนเทนต์ด้วยจ้ะลองมาโดนกันได้ค่ะกับร้านโทมิโกะซูชิอุดมสุข 58 ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการอาจารย์จักษุทิพย์พยากรณ์นะครับ ซึ่งจะเป็นรายการเกี่ยวกับการพยากรณ์ผ่านไพ่เศียร108 ของอาจารย์นะค่รับ
ใช ใช่ใช่
จะทำแยกออกมาจากคลิปประจำวันเกิด หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคลิปฮวงจุ้ยหรือรายการผีก็ดีนะครับ
ใช
รายการผีที่พูดถึงตอนนี้ยังไม่ได้
่
on air สักที
อย่างเดี๋ยวให้ลุ้นไปก่อน
<laughs> โอ้ย คนรอนะ คนกดติดตามช่อง
เออ
นั้นกันแบบถล่มทลายมากเลย แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ดู
เออนั่นน่ะสิเดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า
กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอามาลงช่องนี้หรือจะเอาไปแยกอีกช่องหนึ่ง
ใช่ไหมเอามาลงช่องนี้ดีกว่าเพราะว่าแฟนคลับเราเยอะหรือว่าคอมเมนต์กันมาก็ได้เพราะบางคนนะเขาติดตามช่องนี้แล้วไงอาจารย์ก็แบบ
เอาไงดีอะ อื
จะไปกดติดตามช่องใหม่เขาก็ไม่สะดวกเนาะ
ม อ๋อได้เอาลงช่องนี้ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวรออดใจรอสักนิดนึงนะคะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวจะลงให้นะรอคนตัดก่อนเออใช่รอคนตัดก่อน
นี่นิดนึงมาตั้งแต่เมษาแล้วนะ
<laughs> เมื่อได้คนตัดแล้วเราก็จะไม่ว่างเหมือนกันนะ
ใช่ไหมอาจารย์
แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่นะคะ
ปีใหม่
แล้วก็ ยังไงก็ให้ทุกๆคนระวังตัวนะคะจะไปเที่ยวไหนเดินทางไปไหนมาไหนขับรถขับลาหรือว่าจะไปเที่ยวกันแบบอากาศหนาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ช่วงนี้ก็ไปเที่ยวเหนือกันเยอะไงอาจารย์
อืมใช่แต่ทุกคนต้องระวังเรื่องโควิดไงโควิดยังอยู่นะคะยังแบบไม่ไปไหนเลยนะ
ใช่ อาจจะไม่หนักหนาเหมือนแต่ก่อนแต่ว่าก็อย่าลืมว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้การกลายพันธุ์หรืออะไรแบบนี้มันเป็นสิ่งที่
ใช่ อืมใช่ใช่
เขาเรียกว่านอกเหนือการควบคุมนะอาจารย์
ใช่ต้องดูแลตัวเองนะคะยังมีอยู่นะคะแต่ว่าข่าวไม่ออกเยอะไงแต่ยังไงก็ยังมีอยู่เพราะว่าเพื่อนๆอาจารย์ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเขาก็ยังบอกว่า
ครับ ครับ ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับอาจารย์
มัน ใช่ใช่ใช่นะก็ยังไงเดินทางไปเที่ยวปีใหม่ไปไหนมาไหนก็ดูแลตัวเอง save ตัวเองด้วยนะคะนะ
ดูแล ครับ ไม่เป็นดีกว่าเนอะ
อ่า ใช่เป็นแล้วหนักจริงๆหนักจริงนะคะทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูใน
<laughs> ของ
ส่วนของเรื่องการพยากรณ์นะคะตอนนี้จะเป็นคิวของชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วนะคะ
พิจิกในเดือนมกราคมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
อ่า อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวอาจารย์ขออธิษฐานไพ่ก่อนนะคะ
ระหว่างนี้พี่ๆก็อธิษฐานขอพรกับไพ่เศียร108ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ต้องการเช็คคิวดูดวงปีใหม่นะครับตอนนี้เรียกได้ว่ามีโปรลัดคิวได้ดูภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยจะเป็นดูแบบคู่หูดูโอไม่ว่าจะเป็นคู่พี่น้องคู่พ่อแม่อ่ะหรือว่าจะเป็นคู่สามีภรรยาเป็นดูโอแบบไหนติดต่อมาจองคิวกับแชมป์ได้เลยนะครับผม
มีคือแบบว่าดูให้ภายในเดือนกุมภานะคะไอ้ตัวเนี้ยนะคะ
ครับผม
ก็จะไม่ต้องไปต่อคิวเพราะว่าอันเนี้ยอาจารย์จัด่
ใช
เฉพาะพิเศษให้เฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะ
ครับผม
ถ้าจองมาก็จะได้ดูในช่วงกุมภาพันธ์
อุ้ยทำไมได้เสียนอะไรดีขนาดนี้อาจารย์
อธิษฐานดีเห็นไหมไม่ลืมนะเนี่ยเมื่อกี้ลืมเรื่องของเมธไม่สำเร็จ2 รอบ
โอ้โห สองรอบ
ก็เลยมาดูให้พิจิกก่อน
ครับ <laughs>
ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะเศียรที่ออกมาเนี่ยก็ดีเพราะว่าปีนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกดีจริงๆนะคะนะพิจิกกับพฤษภ
ครับ พฤษภ
มีโอกาสรวย
โอ
นะรวย้เป็นเศรษฐีเยอะแต่ก็จะมีอุปสรรคอะไรบ้างนะคือไม่ได้พูดถึงนะ
ย ธรรมดา
มันเบเบเพราะว่ายังไงมันโดนอยู่แล้วทุกคนเลยนะใช่แต่ทีนี้เรามาเจาะนะเรามาเจาะในส่วนของเดือนแรกในปี
โดน <laughs> ครับ
2567 กันก่อนนะ
67
ชาวพิจิกนะคะคุณได้เศียรของพระศิวะมหาเทพ
ครับผม
ซึ่งเป็นมหาเทพสูงสุดเลยนะคะนี้สุดยอดแล้วนะคะแล้วก็คุณได้เศียรพ่อพิฆเนศอีกเศียรหนึ่ง
ครับ
นะคะอันนี้เป็นปางเสียงาเนี่ยปางออกรบนะคะ
อืม
แล้วคุณก็ได้เศียรพระฤาษีศิราชนะคะที่เขาบอกว่าปู่ฤาษีศิราชมีบุตรเป็นอภิชาตบุตรมาเกิดนะ
ครับผม โอ้
ก็คือวัวนนทินั่นแหละที่เป็นพาหนะของพ่อ
ย ครับ พ่อ
และอันนี้คุณได้ปู่พิราบนะปู่พิราบในปางหนึ่งก็เชื่อกันว่าเป็น
ครับผม
ร่างอวตารของ
องค์พระศิวะอ๋อครับผม
องค์พ่อ ใช่ใช่แล้วก็ มีหน้าที่ทำตามคำสั่งที่แบบว่าพ่อบอกกล่าวว่าเอาไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรประมาณนี้นะคะแต่อันนี้ก็ยังเป็นปางกลางๆก็ยังไม่ได้ดุหลแต่ว่าปู่ใจดีนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไพ่สลุยใบก็ได้เศียรพระพิฆเนศด้วยนะ
อืมเก้าเศียรด้วยนะครับอาจารย์
ใช่ใช่เป็นไพ่ใบแรกของสำหรับในไพ่หัวโขนเลยนะคะ
ครับ
ถือว่าชาวพิจิกนี่ปังจริงเฮงจริง
คือข้างบน
ขนาดดวงรายปียังดีเลย
พ่อกับลูกก็ได้คู่กันข้างล่างถ้าตีก็พ่อกับลูกก็ได้คู่กันอีก
สรุปก็ได้อีกใช่ใช่นะคะคือรายปีก็ดีอยู่แล้วพอมาถึงรายเดือนเดือนแรกนะก็เฮงเลยนะคะ
อืม ครับใช่ หลายเดือน อ่า อ่าเฮงตั้งแต่ต้นปี
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็คือชาวลัคนาราศีพิจิกคุณต้องเริ่มกอบโกยเพราะว่าคลิปอันนี้อาจารย์ออกก่อนคุณจะต้องวางแผนนะคะ
ครับ
วางแผนให้ดีว่าปีหน้าเราทำอะไรนะคะแล้วเราก็เริ่มทำเริ่มลงมือทำนะอย่าบอกว่าดูดวงอย่างเดียวแล้ว
ครับ
มันไม่สามารถรวยได้นะ
ดูอ่ะก็พูดง่ายๆดูเฉยๆไม่ลงมือทำเอาอะไรไปรวยจริงไหมทุกคน
ไม่ได้ ใช่ต้องทำนะคะไม่ใช่แบบดูดวงแล้วเอ้ยดวงฉันจะดีแต่ว่านอนอยู่บ้านไม่ทำอะไรเลยมันไม่เกิดนะคะมันไม่เกิดนะจริงมีคนแบบนี้
ครับ อืม เอาอาจารย์ก็บางคนแบบ บอกว่าดวงดีก็รอปาฏิหาริย์สิ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
อันนี้มันแบบว่ามันผิดระบบตรรกศาสตร์มากเลยมันแบบจบสิ้นเลยนะ
โอเค มีจริงๆอาจารย์คอมเมนต์มาอืมโอเค
ใช่ ใช่ใช่ก็เป็นคนน่ะเกิดมาเป็นคนหนึ่งก็โชคดีเท่าไหร่แล้วถูกไหมทำบุญถือศีลทำมาหากินสุจริตนะแล้วดวงคุณเริ่มมาเริ่มเปิดนะคุณก็รวยใครที่ทำรอไว้นะ
ครับ
มันมีโอกาสที่จะดันให้ดวงตัวเองสูงขึ้นแล้วก็ฟ้าเปิดแล้วคุณก็
อืม
รวยเลยแต่ถ้าเกิดสมมุติคนไหนขี้เกียจนอนหลับทับสิคุณไม่ทำอะไรมันก็อยู่อย่างนั้นแหละมันชะตาชีวิตมันดีจริงแต่ว่าคุณไม่รู้จักใช้ในช่วงที่ลมมันพัด
รวย ครับ ลมอ่า
ใบเรืออย่างเงี้ยคุณก็จบไง
อืม
คุณเอาใบเรือนอนคุณไม่ได้ชักใบเรือขึ้นมันก็ไม่ไปไหนใช่ป่ะมันก็อยู่ที่
ครับ ไม่ไปไหนอยู่กับที่อืม
เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเพราะนั้นพิจิกตอนนี้ต้องกอบโกยเพราะปีนี้ดีมากเลยนะคะ
ครับ
แล้วไพ่เศียรที่ได้พระพิฆเนศถึง2เศียรเพราะฉะนั้น อะไรที่คุณจะต้องทำเนี่ยนะในอดีตเนี่ยคือสู้รบปรบมือมาลายแล้วมันก็ไม่ชนะอาจจะยอมจำนนยอมแพ้ยอมอะไรด้วยความจำเป็นแต่นะปัจจุบันตอนนี้ที่อาจารย์ดูดวงรายปีไปแล้ว
ครับ ครับ
ดวงคุณขึ้นนะคะตอนนี้จะชนะจะมีโชคดีแล้วให้คุณทำรอนะคะคุณจะได้
อืมทำรอไว้
อะไรที่แบบเราไม่รู้ในเรื่องของ หน้าที่การงานอะไรที่คุณต้องทำนะให้คุณหาข้อมูลศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะเพราะว่าคุณได้ไพ่ใบกลางที่สถิตอยู่กับคุณเนี่ยเป็นไพ่แห่งองค์ความรู้ทั้ง3โลกเลยนะคะ
ครับ
อะไรของคุณคุณก็จะแบบมีความรู้แล้วคุณเอามาเพิ่มเติมในอาชีพที่คุณทำนะตอนนี้จะทำให้ช่วยคุณได้เงิน
ครับ
นะคะแล้วในบริวารในช่วงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นบริวารนี่หมายถึงว่าเราอาจจะแบบเป็นลูกเป็นสามีเป็นพ่อแม่อะไรที่เราดูแลเนี่ยเราเขาเรียกบริวารนะ
ครับ อ่า ครับ
คุณก็จะได้บริวารดีในการทำงาน
โอ้ยโชคดีมากเลยอ่ะ
นะ ได้บริวารดีในการทำงานอย่างเงี้ยได้ลูกน้องดี
ครับ
ทำนองนี้นะแล้วงานคุณก็จะแบบดู perfect ลื่นไหลไปหมดเลยคือมันเหมือนมันฟ้าเปิดอะไรอย่างเงี้ยมันดีไปหมดเลยนะคะ
อื ม ครับ
แล้วก็ คุณจะได้หัวหน้าดีด้วย
เนี่ยแหละทุกคนเอาจริงๆที่บางทีเราอยู่ในองค์กรไม่ได้เพราะหัวหน้าเนี่ยแหละทุกคน
ดีดี ใช่ใช่เหมือนว่าตอนนี้ช่วงเนี้ยไพ่มันขึ้นมาอย่างเงี้ยคือหมายถึงว่า
อืม
คุณจะได้ผู้ใหญ่เมตตาคุณ
ครับ
หัวหน้างานเมตตาคุณหรือถ้าคุณเป็นแม่ค้าคุณไปขายของตลาดนัดโน่นนี่นั่น คุณก็จะได้ลูกค้าที่เขาเมตตาเราอะแบบ
อ๋อ
ฉันซื้อกินแล้วบางทีวันนี้เดินผ่านฉันไม่อยากซื้อร้านนี้เลยแต่แบบเอ้ยซื้อสักหน่อยละกันสงสารอีหนูมันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อาจจะแบบเดินผ่านไปแล้ว เงึกชะงักเดินถอยหลังกลับมา
ใช่เขาเมตตาไงคือเคยอุดหนุนเคยซื้อแล้ววันนี้ไม่ซื้อโอ๊ยไม่ได้สงสารแม่ค้าเดี๋ยวแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยก็กลับมาซื้อ
อ๋อ ครับ เหมือนแชมป์ไง ไปเดินซื้อน้ำมะพร้าวเจ้านี้ทุกวันแต่วันเนี้ยนึกยังไงไม่อยากกินแต่เขาทักเรา
ก็ต้องซื้อ
ด้วยความเกรงใจก็ซื้ออาจารย์เป็นเหมือนกัน
นั่นแหละ นั่นแหละแต่เนี้ยก็คือพิจิกก็จะได้ลูกค้าประมาณอย่างเงี้ยหรือลูกค้าที่หายไปนานมากแล้วอยู่ดีๆก็
ครับ
ลมอะไรไม่รู้พัดพาเขากลับมานะ
กลับมา อ่า
แต่งานอ่ะคุณมีอุปสรรคอยู่แล้วแต่จะประสบความสำเร็จแล้วก็จะรวยมากเลยนะคุณเพราะว่ายังไงอ่ะคุณต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรของคุณที่มี
อืม ครับ
นะคะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จมันไม่มีงานอะไรที่ได้มาง่ายนะพิจิกไม่ได้ได้มาง่ายแต่ว่าในช่วงจังหวะเนี้ย
อืม
เหมือนดวงส่ง
ครับ
บริวารก็ดีผู้ใหญ่ก็เมตตานะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยคือแบบเหมือนมีแรงสู้มีแรงสู้มีแรงคือที่จะ
มีแรงสู้ มีพลัง
ทำต่อไป
ครับ
แล้วมันเป็นจังหวะที่ดีด้วยถ้าไพ่ออกมาอย่างนี้แสดงว่ามกรานี่จับเงินจับทองแล้ว
อืม
เรื่องการเงินไม่ต้องพูดถึงนะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
กอบโกยนะอาจารย์ช่วงนี้
ช่วงนี้ช่วงโกยให้เยอะที่สุดนะคะแล้วทำงานอย่าบ่นว่าเหนื่อยเพราะถ้าเราพูดว่าเหนื่อยเสร็จปุ๊บมันจะทำให้ร่างกายเราอ่อนล้ามันเป็นเหมือนจิตวิทยาหรือการสะกดจิตอะไรร่างกายเรานึกออกไหม
อ่า ครับ อ๋อเขาเรียกว่าแรงมันมีด้านบวกกับด้านลบไงอาจารย์
ใช่คือไม่ต้องบ่นว่าเหนื่อยคือทำไปเลยลุยไปเลยแล้วเดี๋ยวมันดวงมันจะสำเร็จอะ
อ่า ครับ อืม
ยังไงมันก็สำเร็จแต่ถ้าเราบ่นเหนื่อยปุ๊บมันจะทำให้เรารู้สึกแบบอ่อนล้าหมดกำลังใจเหมือนเราไปสะกดจิตตัวเองแล้วแบบมันทำให้เราแบบว่า
ครับ อ่า อันนี้หลักจิตวิทยาเนาะอาจารย์
ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแล้วคือตอนนี้พิจิกอาจจะได้รับงานแบบโอ้โหเหมือนปู่ทศกัณฐ์เลยต้องมี10 มือ 10 หน้าที่แบบต้องทำทุกอย่างอ่ะ
ครับ สิบมือสิบอืม ครับ
คืออาจจะเหนื่อยอาจจะล้าหน่อยแต่คือบอกแล้วไงว่าห้ามบ่น นะคะแล้วดวงใครที่กำลังจะขึ้นน่ะบางทีอ่ะมันจะต้องทำงานหนักเป็นแบบเป็น10เท่าจากของเดิมด้วยไงนะคะบางทีพิจิกก็อาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งไปพักผ่อนต้นปีมางานกองเต็มเลยละเนระนาดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับ <laughs>
ไม่อยากทำไม่ได้นะเพื่อนๆทุกคนนะพิจิกนะแบบว่า ลมกำลังมาแล้วนะคะคลื่นลมกำลังมาสำหรับคุณนะมันดีมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นลุยแหลกเลยนะคะแล้วได้เศียรพระพิฆเนศด้วย
อืม
อย่างเงี้ยคุณได้เศียรปังเสียงาแบบเนี้ย
อ่า
คืองาที่เสียเนี่ยเอาไปรจนาคัมภีร์ภารตะนะเพราะฉะนั้นอาจารย์เชื่อมั่นว่าพิจิกจะต้องมีทิศทางหรือแนวทางอะไรในการดำเนินชีวิตที่มันแบบว่า
โอเคขึ้นนะ
ดีขึ้นพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ
ดีขึ้น ครับ
หรือบางคนก็คือเปลี่ยนงานไปเลย
อาจจะผิดหวังมาแล้วแต่ทีนี้ก็คือ
ใช่มันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น
มีสิ่งใหม่อ่า
จากดวงที่จะเปิดในปีนี้ของคุณนั่นแหละจะทำให้คุณเจอสิ่งใหม่หรือไม่งั้นบางคนพิจิกอ่ะก็อาจจะได้แต่งงาน
ครับ อืม
อันนี้เป็นโชคดีมากเลยนะอาจจะได้แต่งงานหรือบางคนก็อาจจะได้สร้างครอบครัวเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
มาแบบ อ๋อ
นะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของในส่วนของความรัก
ของความรักอ่า
เดี๋ยวอาจารย์จะเลือกไพ่ไว้แต่อันนี้ดูแล้วโดยรวมพิจิกทั้งงานทั้งเงินมาดีมากผู้ใหญ่ก็ดีทุกอย่างดีหมดเลยยกเว้นพิจิกคนไหนที่ไม่เคยทำบุญสุนทาน
อ่า ครับ
นะคะ
อ่า
ไม่เคยมาไม่มีกระแสบุญวนเวียนอยู่ในชีวิตเลยหรือว่า
ครับ
พิจิกคนคนนั้นน่ะอาจจะเคยดูหมิ่นดูแคลนคนที่เป็นครูบาอาจารย์มาก่อน
อืม
พวกนี้อาจจะแบบทับถมแล้วก็อาจจะไม่ได้เจริญเฟื่องฟูเหมือนกับชาวลัคนาราศีพิจิกที่
ครับ
ที่มันจะดีขึ้นน่ะ
ครับ
นึกออกไหมนึกออกไหม
ก็คืออาจจะขึ้นไม่สุดไง
ขึ้นไม่สุด
บุญเขาเรียกว่าบุญกรรมที่ทำมาของแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้ก็ไม่เท่ากันเช่นเดียวกัน
ไม่เท่ากันยิ่งใครที่เคยดูหมิ่นดูแคลนไม่เคารพครูบาอาจารย์ทั้งครูเทวดาครูที่เป็นคนครูที่เป็นเทวดาครู
ครับ เทวดา
คือจะจบเลยคือดวงไม่ขึ้นสูงสุดอันนี้บอกไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นหนทางที่แก้ไขของคุณคือไปตามหาเขา
ครับ ครับ แล้วทำยังไงต่ออาจารย์
ขออโหสิกรรมสิ
อ่า
ถ้าเกิดสมมุติเราไม่รู้เราเคยดูหมิ่นเทวดาไว้
ครับ
นะคะเราก็เอาพานขมาไปนะเอาใบตองรองไปซื้อเทียนซื้อพานขมามา
ครับ
เอาเทียนขมาวางแล้วก็พวงมาลัยก็ไปหน้าหิ้งพระสวดมนต์ไหว้พระอย่างเงี้ยแหละเราก็พูดบทขออโหสิกรรมกับเหล่าเทวดา
ครับ ครับ
16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 เมืองบาดาลนะคะ
เมืองบาดาล
แล้วก็ขอให้หลังจากนี้ขอให้ลูกอ่ะ เฟื่องฟูทำอะไรก็เจริญงอกงามนะคะแล้วถ้าเกิดสมมุติเราเป็นคนเราติดค้างกับใครอย่างแบบอาจารย์เป็นพิจิกใช่ไหม
ครับ ครับ
สมมติแชมป์เป็นครูของอาจารย์เนี้ย
ครับ
แล้วอาจารย์เคยไปดูหมิ่นน้องแชมป์โอ้ยครูแบบนี้มันไม่นั่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนี่ยคือมันผิดทั้งกายวาจาใจเลยนะ
อ่า ครับ
ก็อาจารย์ก็ทำพานขมาอย่างเงี้ยไปยกให้น้องแชมป์ไง
อ๋อ
แล้วน้องแชมป์ก็โหสิกรรมให้อาจารย์จบเลยเพราะนั้น
อโหสิกรรม ก็ถือว่าจบจบ
ใช่ล้างกันไปเลย
ล้างกันไป
แล้วพิจิกที่ผิดแบบนี้นะ
ครับ
มันก็เท่ากับเหมือนกับว่าได้อโหสิกรรมอะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นนะคุณก็จะเข้ากระบวนการของที่พื้นเพดวงเปิดแล้วคุณอาจจะติดแค่เศษกรรมบางอย่างเท่านั้น
อืม นิดหน่อยครับ
ใช่นะที่ทำให้มีปัญหา
แต่อย่าลืม ถึงดวงจะดียังไงคุณก็ต้องเดินให้ถูกทิศนะครับ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะทำกิจการงานใดๆหรือจะเริ่มใหม่เนี่ยเห็นอาจารย์บอกว่าดวงดีดวงปังแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มเลยยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี
ใช่ใช่ใช่ไม่ได้นะคะ
บางทีมันดูจากฤกษ์เกิดทุกคน
อืมใช่
มันจะบ่งบอกได้ว่าเราทำอะไรถึงจะโอเคใช่ไหมอาจารย์
อืมใช่ใช่ใช่
ครับ
ทีนี้ก็คือพิจิกอาจารย์จะฝากไว้เท่านี้แหละเพราะว่าไพ่ดีหมดเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของคลิปของความรักเนาะก็ตามไปดูอีกคลิปหนึ่งได้นะคะ
ครับ ความรัก ได้ครับผม
ยังไงก็ช่วงปีใหม่ให้ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะแล้วก็ไปเที่ยวไหนอย่าลืมเปิดคลิปของอาจารย์ดูนะคะ
ครับผม ตอนนี้คลิปโดยปกติอะครับก็จะลงเป็นประมาณว่าเป็นคลิปดูดวง2คลิปนะครับก็คือเป็นคลิปทั่วไปหนึ่งแล้วก็เป็นความรักหนึ่งแล้วก็จะมีเกี่ยวกับตอนที่เราไลฟ์สด
อืม ใช่ตัดมาเป็นช่วงๆที่เป็นความรู้ให้กับคนที่ไม่ได้เข้ามาดูในไลฟ์สด
ใช่ ใช่ครับผมถ้าแอดมินตัดทันนะแต่ถ้าตัดไม่ทันก็อาจจะเป็นคลิปดูดวง3คลิปหรืออะไรก็ผัดๆวนๆเวียนๆกันไปแต่ก็จะพยายามทำให้ได้วันละ3คลิปเพื่อให้พี่ๆได้ติดตามกันนะครับ
นะ <laughs> อ่า อ่า อ่าจ้างั้นก็วันนี้เดี๋ยวเราขอลาไปก่อนใช่อย่าลืมตามไปดูคลิปความรักนะคะ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับผม
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย